นให้มา
ตัวใหญ่ๆเบิ่งเลขวงในนี่ โอ้เลขตำรวจตัวนี้
เลขตำรวจ
นี่เลขว่าลงใหม่
เออ
ได้ครับโอ้
191
เลขวงในตัวนี้เลขตำรวจตัวนี้
เลขตำรวจ
191
เออ
แต่ว่าหลัง จะได้ตัดซื้อเลย
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาหาลุงต้อยคนฝันแม่นนะครับมาตามความฝันนะครับลุงต้อยบอกว่างวดนี้นะครับมีเลขจากหลุดจากกองฉลากด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นเลขอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปหาลุงต้อยกันนะครับสำหรับลุงต้อยงวดนี้มีที่เด็ดให้กับ FC กับคุณผู้ชมแน่นอนเพราะว่างวดที่แล้วนะครับลุงต้อยให้79แล้วก็03เข้าบนล่างเลยนะครับ งวดนี้ลุงต้อยมีทีเด็ดให้มาแล้วนะครับจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเราไปหาลุงต้อยกันนะครับไปกันเลย ต้อย
เพราะว่าผม
สวัสดีคร
สวัสดีนะ
งวดั
บผม
ครับ
มันนึงผมก็บ่ได้บอกเลยว่า เราร้องมึงว่าบ่บอกมึงมันจะเข้าบ่
ครับ
อืม
มันก็เข้าพอดีเขาก็ส่งเลขวงในมา
อืม
ครับผม
แต่วงในเพิ่นนั่นเพิ่นส่งมา งวดที่แล้วซ้ำนี่ละซ้ำนี่เลยเพิ่นส่งมา
อืม
อืมครับผม
มันเป็นเลขตัวเดียวกับกันกับเลขเจ้าของแต่เจ้าของบ่มีเงินซื้อ
อืม
อ๋อ
ได้ซื้อไป30 บาทตอนนี้
ครับผม
อืม
ซื้อตัวสุดท้าย30 บาท
ครับ
อืม
เรียกวงในก็มา
อืม
พอดีกันเบิดทุกอย่าง
อืม
ครับผม
แล้วเลขวงใน เดี๋ยวจะเขียนไหม
เลขวงในคือเลขอิหยังแบบใดเลขวงในเนี่ย
เลขวงใน
เลขมันรุดเลขรุดกว้างเถอะ
มันเป็นจังได เลขหลุดออกจากกองสลากเลย
เลขรุด
เขาให้มา
ครับ
หางเดียวเลย
อ๋อ
ทุกงวดทุกงวด
อ๋อ
อืม
หมู่อยู่กรุงเทพหมู่ที่เคยเห็นงานกันน่ะมันป้อมตู้มามันเห็นผมอยู่ใน
อ๋อ
YouTube น่ะ
อ๋อ
อืม
มันเลยโทรมา
เลยโทรมาบอก
มันไม่ได้หลายงวดแล้ว
อืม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 
แต่ว่าเจ้าของกับพ่องวดมึงปัดซื้อ30 บาทหนึ่ง
โอ
อืม้ งวดนี้หลุดมาให้ยังงวดนี้
มันนี่มาแล้ว
หลุดมาแล้ว
มาอีกแล้ว
ว้ายเลขวงในเด้อนี่เอ้า
ไปมาแล้ว
เลขรุดวงใน
ถือว่าเป็นเลขวงในล่ะงวดนี้
เดี๋ยวมา
วงในลุงต้อย
ครับ
ได้มาแล้วหลุดออกมาแล้วสิตรงกับเลขความฝันบ่น้อนี่เนาะ
ใกล้เคียงแห้งใกล้กันแห้ง
ใก
ไก่กันแห้งบ่ครับผม
ล้เคียงเลย
แต่มันผิดกันคนละแต้มแต้มเดียว
อืม ผิดแต้มเดียว
แต่ว่าจะว่าความพันคนเด้อ
อืม
ครับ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 เอาความฝันก่อนครับ
ครับผม ความฝันก่อนครับผม
ความผันนั่นพอจะเรียกออกแจ้งมือนี่เนาะ
ครับ
น้ำเว้นเนาะออกเรียกออกเขาเงินมาจ่ายเนาะ
อืม
อืม
มาจ่ายปุ๊บทีนี้ก็ ฝัน
อืม
แจ้งละสิแจ้งเนาะ
อืม
ฝันบ่พอสองบ่พอสามที่หรอก
อืม
มันมาเลขเพิ่นลอยมา
อืม โอ
โอ้ย้
ตัวใหญ่
เลขบ่ธรรมดาเลขร้อยเลขร้อย
โอ้เลขลอยมาตัวใหญ่เลย
เลขลอยมาเลขลอยมา
ครับ
เลข25ร้อยมาก่อน
อืม
โอ้25ร้อยมาก่อนเลย
25ร้อยมาก่อนเลย
ครับ
ครับ
ตัวนี้เขียนชัดเจนแต่ว่า
อืม
ตัวที่สองนั่นอยู่ซื่อบ่ได้ร้อย
อืม
ขึ้นมาซื่อๆเลย
พุ่งขึ้นมาจากดินเลย
เนี่ยขึ้นมาปุ๊บดูเลยตั้งดูเลย
บืดโอ้โห ครับ
อืม
ตัวแดงจึ้งครึ่งบ่ลำ
ตั้ง บ่ต้นสีดำ
สีดำ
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 ชัดเจนแต่ตัวไหนกัน
ว่า
อืม
แต่เพิ่นน่ะเขียนเครื่องหมายบอกว่าน้ำผมก็ยังงงอยู่เอ้า
อืม
เลขเจ็ดจึงมีเครื่องหมายบวกน้ำ
เจ้าตัวใดตัวใดตัวใดมีเครื่องหมายบวก
นี่แบบนี้เป็น นี่แบบนี้นะนี่แบบนี้เพิ่นเฮ็ดแบบ
พุ่งขึ้นจากดินเลย
อืม
นี้
อ๋อ
นี่แบบนี้ละ
40บวก 5
ครับผม
40บวกหันนะ
อ๋อ
แต่นี่มาขึ้นหลัง
ครับ
มีแม่ยิ่งมาบอก
อืม
นี่ได้409
409
ครับ
โอ้409ครับผม
เด็กงามอยู่เลย
เพิ่นบอกว่าจะเริ่ม เด็กตัวเก่าเด้อเพิ่นว่า
อ๋อเด็กตัว
อืม
เจ้าของว่าตัวเก่าตัวไหนเจ้าของได้ถาม
เก่า อืม
อืม
มันว่าตัวมีเลขศูนย์น่ะนะ
อืม
ตัวมีเลขศูนย์กับ30ตัว
อืม
ตัวเลยเขียน30ไว้นำ
อืม
โอ้ 3003มันบ่ครับ
มึงบ่แน่ไหนมันอาจจะมาก็ได้ แต่ว่าเลขวงในเด้อ
ครับ
ครับผม
เพิ่นให้มา
ไอ้ตัวใหญ่ๆเบิ่งเหล็กวงในนี่
อืม
ของหมักตัวนี้
โอ้
อืมโอ้
โอ้
โอ้ โอ้เหล็กตำรวจตัวนี้
เลขตำรวจ
นี่เลขเขาส่งมาให้
เออ
ไปครับโอ้
191
เหล็กวงในตัวนี้เหล็กตำรวจตัวนี้
หนึ่ง
เลขตำรวจ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
แต่ว่าเขาส่งมาไปใกล้เขาส่งมา3ต้นที่แต่เขาส่งมา
อืม
อืม
330ก็เลยตัดซื้อเลย
อ๋อ
อืม
ตัดซื้อ30เลย
อืม
อืม
แต่งวดนี้อาจจะ
งวดที่แล้วเนี่ยเขาให้330
อย่างวันที่เราเขาให้330วันนี้เขาให้ตัวนี้ละ
อ๋อ 191
มาแต่มันได้หรอ
เออ
มองไหนหน้ามองที่เขาออกเลขหน้า
กล้องสลากคุณแล้ว
อ่าละมองยังก็หนังสนามบินน้ำเขาว่าน่ะนะ
อ๋อ
อันนนทบุรี
อ๋อ
นนทบุรี
นนทบุรี
นั่นนะ
อืม
เขาคอยมา
อืมอืม
จังจีละ
อ่ะมาแล้วเลขวงในมาแล้วครับ
เลขวงใน
เลขวงในลุงต้อย
แต่ว่าเล ขตั้งเบิดสุโตนี่
ครับ
เจ้าของมักตัวนี้เด้อ
ครับ
ครับผม
จะวงกลมให้เลย
ครับ
ครับ
ปาบ สี่ 0
ครับ
0 9
เก้า ศูนย์
0
เอาปากกาแดงวงให้เลยนั่นแหละปากกาแดง
เอาปากกาแดง
ปากกาแดง
เอาปากกาแดงวงให้เลยครับผมคุณผู้ชม
ก็บ่วงดอกขีดเส้นใต้เลย
ขีดเส้นใต้อะขีดสองขีด ตัวนี้คืออีตี้เลย
ตัวนี้ของแท้เลย
ของแท้
ตัวนี้191บ่ตรงซื้อทั้งสองซื้อแต่1991นี่นะ
โอ
อืม้
หนึ่งเก้า
ซื้อ 91 สินะ
91 อ๋อสิให้ซื้อแบบนี้
อืม
เจ้าของมาเสียงเด้อเสียงต้นเลขของในล่ะ
ครับ ครับ
ฝันมาสิเด้อ
อืม
ครับผมเด็กเสียงความฝัน
ฝันว่ามีเด็กน้อยสองคน
ครับ
โอ้
นางมา มันถือต้นกล้วยมาต้นหนึ่ง
อืม
ครับ
มันก็เลยถามว่าต้นเจ้ามาหยังน่ะ เอาไม่พอน่ะ
อืม
ต้นกล้วยต้นเดียวต้นกล้วยบ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่ดอก
อืม
อืม
เจ้าของนั้นมันตีห่วยมันก็เด็กกูที่นี่เลข91ต้นเลยว่า
อืม
ต้นกล้วยต้นหนึ่งกับเด็กน้อยนะ
อืมอืม
ก็เลยตี191
อืม
ครับ
เนี่ยเรื่องนี้ละแต่ว่ามันอาจจะบ่มาดอกเลขสามตัว
อืม
เนี่ย แต่ว่าตั้งใจมาเจ้าของมา40กว่าหมู่
อ๋อ
40 กว่าหมู่
มัก 40มักกว่าหมู่เลย
นักกว่าหมู่
ครับผม
แต่ว่าขัน90มากก็จะเป็นเหล็กบนขัน 40มาเป็นเหล็กล่าง
อืม
อืม
40นี่สิเป็นเลขล่าง ครับผม90นี่สิเป็นเลขบนบ่ครับถ้ามา
90ถ้ามาเป็นเหล็กบนหลาย
อ๋อ
อืม
กว่าล่าง
ครับผม
กับ30นี่30ขันมากก็เป็นล่าง
อืม
อืม
นะแบบนี้นะ แต่เลขมันใกล้ๆกัน เลขใกล้ๆกันหมายถึงว่าเลขทั้งวีได้90ได้09ทั้งวีได้19ทีนะ
อืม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 
ครับผม
ก็เลยเจ้าของมันใกล้ๆกัน
ครับ
อืม
กำลังให้เขาไปเสียงเมื่อวานนี้
โอ้
เขายังบ่ทันมาบอกดูเขาเสียงได้จักบาทได้เป็นจังไหน
สดๆเลยครับ อืม
เสียงเลขใดครับ
นี่นะเสียง91น่ะ
91
เสียงเก่าหนึ่ง
กับ 09เนี่ย
อ๋อให้เขาไปเสี่ยงสองตัวก่อน
เสียงตรงตัวก่อน
เสียงไทายเบิ่ง
อืม
40 04เขาก็บ่ทันเสียง
ครับ
แต่นายเขาเขียน
คำว่าไปเสี่ยงนี่คือให้เขาไปลองเสี่ยงว่ามันสิตรงกันบ่จั่งซี้บ่ครับลุงอ๋อ
คนเสียว 79ไว้เสียงมาหันละ
อืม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 
อ๋อคนที่เพิ่นเอา79ไปเสี่ยงว่าหั้น
ให้เพิ่นเอาไปฝันเบิ่ง
โอ้นี่ครับผม FC เข้าใจเนาะครับเนาะนะครับผม
บัดเวลา มือเร็วออกบัดบ่มาหากันเสียงเด็กแล้ว
อืมเสี่ยง
เสี่ยงเลขแล้ว
ฝันว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปคัดเลือกทหาร
ได้แล้ว
โอ
อืม
เพิ่น้จับถึกไปแดง
ครับ
อืม
ห่วยมึงคือบ่มาบอกกูว่ากูขันมาบอกกูพันเดเลย
อืม แล้วก็เสียดาย
ฟันเละเลย
ก็บ่มีเงินก็สิเซ็นมันครับ
อ๋อ
แต่ว่างวดที่แรกบ่ได้
กันว่ากันแนวเขียน79เลยน่ะไปให้มัน
มาถ่ายทำเนาะครับ
เออ
เสียง
อืม
เลขของมันงวดที่แล้วมันได้ เพิ่นมาเถียงกันเลขงวดที่แล้วเพิ่นมาเถียงกันสองคนเพิ่น
อืมอืมอืม
ครับ
คนเฒ่า
อืมอืม
คนหนึ่งว่าสิมาเลขมันจะออก 98คนหนึ่งว่ามันจะออก86
อืม
โอ
อืม้
เลขสองอันน่ะมันอยู่มันก็เลยอยู่เหลืออยู่79ตัวเดียว
อืม อืม
ครับผม
ก็เลยเอา79ไปให้เขาเสียงนะ
อ่า
ทั้งคนหดฝันว่าไป คัดเลือกทหารติดทหารมา
อืม
โอ้ยบักผากไอ้มึงบ่มาบอกกูบ่
<laughs>
กะแม่นมา
บักคุณผ่า
อันเพิ่นนางเพิ่นขี่รถมาโอ้ยเฮาบ่ได้มาบอกตู้เว้ยเฮาพาเฮาไปเฮ็ดงานเว้ยแต่ดึกโพดเว้ย
อืม
อืม
ว่า เพิ่นสิจักบาทดอก ก็เลยเอามาเอาเพิ่นมาพอดเพิ่นก็จกเงินให้เอาเฮาเพิ่นว่า
อืม
ได้จักบาทบุได้30บาท50บาทบุ
อืม ถือ50 บาทคือกัน
กันแม่นเขามาบอกผมอาจจะถือหลายอยู่
อืม
ครับผม
งวดที่แล้วฟันธงให้79เลย
เสียดายเนาะครับเนาะ
79 กับ
เพราะว่ามันผู้หนึ่ง
03
โอ้ว่า8ผู้หนึ่งเสียงว่า86มันจะออก
อืม
ผู้หนึ่งเสียงว่า89มันจะออก
อืม
อืม
ครับผม
มันก็เหลืออยู่79อยู่ตรงกลางก็เลย
อืม
โอ้
เอา79ไปเสียง
อืม
เสียดายบ่ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะงวดว่าหันนะครับผม
แต่ว่าก็เลย
พอดีลุงไปเข้าโรงพยาบาลบ่
เพิ่นไปเข้าโรงพยาบาลเมื่อนั้นงวดที่แล้ว
แต่สั่นก็แม่นมีโชคเลยนะครับผม FC ตัวเดียวตัวเดียวเลยบ่ครับ79เลยบ่
มันก็มัน ก็เอา89ไปเพิ่นเสียงเพิ่นก็บ่ผันเอาไป 86ไปเสียงก็บ่ผันมันก็เหลือ 79 ก็เลยเอา79ไปเลยติ้
อ๋อ ครับผม ครับผม โอ ยตรงๆเลย
ตรงๆเลยงวดที่แล้ว
เลขก็
79
เลขบ่อั้นซ้ำ
อืม
โอ้
ก็แม่นหมอมาบอกนะก็สิได้เงินใส่หลายบาทอยู่
งวดนี้ ครับ
ครับผม
อืม
แต่วันนี้
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะงวดที่แล้วเนาะ
ก็แม่นเขามาบอกคือว่าถึงทั้งบนทั้งล่าง
วิ วิ
ส่งมาให้ เออ
เก่าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แต่วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนขอให้ FC มีโชคมีลาภทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ลองเสียงไทายเบิ่งลองแทงเบิ่ง
อืม
ค่ะ
อัน40นั่น
อืม มา
04กับ0990แล้วก็เลขวงใน
ครับ ครับ
มันก็ห่างกันอยู่แต้มเดียวมันจะขึ้นจะลง
อืม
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 มาจะขึ้นจะลงนะครับเด้อแต่ว่า90มันอาจจะเป็น91ก็ได้
ครับ เอ้า
ค่ะ
โอ้โห
ครับผม
นั่นนะเอาซื้อกลับไปกลับมา
อุณหภูมิ บ่เคยเป็นเลยเป็นเนาะอุณหภูมิเดียว โอ้
ครับผม
เลขวงใน 91นะคะเนาะ
สุดยอดเลย
เป็นเลขวงใน
191
191
ครับผม
หมู่พวกเขาส่งมาให้เมื่อคืนโทรเมื่อคืนก็โทรมาบอกกันอยู่
อืม
คืนโทรมาบอกกันอยู่
อ่ะงวดฟันธงฟันธง
ครับผม อ่ะ
40 บวก 9 บวก
นั่นแหละฟันธงครับ
อ่ะฟันธง อ่ะงวดนี้เด้อ
อันผมมัก04ครับ04ครับ อันฟันธงก็ได้
0990
ฟันธง04บวก5แล้วก็409แล้วก็03แล้วก็4090แค่นี้บ่แล้วก็เลขตำรวจ 191 19
เออตัว เออตัวสีแท่งอันคือ04กับ9กับ90
ครับ
เด้อ
ครับผม
ตัวสิจากกันแท่งนะจากกันแท่ง
อืม อืม
แต่ว่าขอให้ FC
คือว่า อยากให้เล่น
มีสุขมันเด้อ
อยากให้เล่น
อืม
40กับ 90 หลายๆ
ครับผมครับ
อยากเล่นหลาย
บ่ค่ะ
อืม
ครับผม
ๆแต่ว่าคนเสียงบ่ทันมาบอกหรอก
อืม
แต่เพิ่นมาบอกอาจสิมันใจกว่านี้อยู่
ครับ
อืม
แต่ว่ากับซื้อมาแน่จากต้น5 บาท10 บาทปัญหาเป็น
ครับผม
อ๋อ
จังบุญ
ครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณเนาะขอบคุณลุง
ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ต้อยหลายนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับผมครับ
ที่ทุกคนที่มี
ับ สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ